กลางศตวรรษที่ 20 ประเทศจีนที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูบ้านเมืองกำลังเผชิญกับปัญหาการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรอย่างรวดเร็วตั้งแต่ปีค.ศ. 1962 ถึง 1972 เป็นช่วงที่จำนวนประชากรสูงมาก อัตราเฉลี่ยเด็กเกิดใหม่ของจีนอยู่ที่ประมาณ 26.6 ล้านคนต่อปี เมื่อรวมยอดแล้วมีการเกิดใหม่สูงถึง 300 ล้านคน ถึงปีค.ศ. 1969 จำนวนประชากรของจีนมีมากกว่า 800 ล้านคน ปีค.ศ. 1979 รัฐบาลจีนโดยการนำของเติ้งเสี่ยวผิงริเริ่มนโยบายลูกคนเดียวเพื่อควบคุมจำนวนประชากรไม่ให้เพิ่มขึ้นมากเกินไปเพราะจีนยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูประเทศและเพิ่งผ่านสงครามภายในและภายนอกประเทศประชาชนเผชิญกับความอดอยากอย่างรุนแรง นโยบายลูกคนเดียวอนุญาตให้แต่ละครอบครัวมีลูกได้เพียงหนึ่งคนยกเว้นครอบครัวในชนบทที่ได้รับอนุญาตให้มีลูก2คนได้ในกรณีที่ลูกคนแรกเป็นผู้หญิงและครอบครัวที่เป็นชนกลุ่มน้อยก็สามารถมีลูกมากกว่า1คนได้แม้จะขัดกับความคิดดั้งเดิมของชาวจีนที่นิยมมีลูกมากแต่ครอบครัวใดฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษตามกฎหมายโดยการปรับเป็นเงินในรูปแบบของค่าบำรุงสังคมหากเป็นข้าราชการหรือสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์โทษที่รุนแรงอาจถึงไล่ออกจากงาน นับตั้งแต่เริ่มนโยบายลูกคนเดียวในปีค.ศ. 1979 อัตราการเกิดของจีนก็ลดน้อยอย่างต่อเนื่อง การควบคุมจำนวนประชากรดังกล่าวยังช่วยลดปัญหาการขาดแคลนปัจจัยการดำรงชีวิตพื้นฐานสร้างสังคมที่มีมาตรฐานพออยู่พอกิน แม้นโยบายลูกคนเดียวจะช่วยลดจำนวนประชากรได้สำเร็จ แต่ก็ได้สร้างปัญหาหลายประการ ยกตัวอย่างเช่น การทำแท้งในเมื่อทราบว่าทารกในครรภ์เป็นเพศหญิง เนื่องจากค่านิยมของชาวจีนตั้งแต่อดีตให้ความสำคัญกับการมีลูกชายมากกว่า เพราะเป็นผู้สืบสกุล นั่นคือผลระยะสั้นที่เห็นผลแทบทันที หากยังมีเหตุผลระยะยาวตามมาอีกเช่น ภาวะขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากอัตราการเกิดที่ลดลง ในปีคศ 2012 มีประชากรวัยทำงานลดลงมากกว่า 3.45 ล้านคน ทั้งมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องและมีความรุนแรงมากขึ้น การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากสัดส่วนที่ต่างกันมาก ระหว่างเด็กเกิดใหม่กับผู้สูงอายุ สัดส่วนประชากรเพศชายมีมากกว่าเพศหญิง ย้อนกลับไปเมื่อปีคศ 2020 ประชากรชายมีมากกว่าประชากรหญิงไปมากถึง 34.9 ล้านคน ถึงคศ 2011 รัฐบาลผ่อนผันให้คู่สามีภรรยาที่ต่างเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวมีลูก2คนได้ในบางพื้นที่ ในปีคศ 2013 อนุญาตให้คู่สามีหรือภรรยาคนใดคนหนึ่งที่เป็นลูกคนเดียว มีลูก2คนได้ และในวันที่ 1 มกราคม คศ 2016 นโยบายลูกคนเดียวก็ยกเลิกการบังคับใช้ทั้งประเทศ ทางการหวังว่าจากนี้จำนวนประชากรจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพื่อแก้วิกฤตขาดแคลนแรงงานและวิกฤตผู้สูงอายุที่สะสมมาหลายสิบปี หากในความเป็นจริงอัตราเด็กเกิดใหม่ยังไม่เพิ่มขึ้นเท่าที่ควร คู่สามีภรรยาจำนวนมากเห็นว่าหากมีลูกอีกคนจะเลี้ยงให้ดีไม่ไหวในสภาวะที่เศรษฐกิจและค่าครองชีพสูงเช่นนี้ จากนโยบายลูกคนที่2ปัจจุบันรัฐบาลได้เพิ่มนโยบายลูก3คน วันที่ 31 พฤษภาคมปีคศ 2021 รัฐบาลจีนประกาศนโยบายลูก3คน จากเดิมที่อนุญาตคู่สามีภรรยาชาวจีนสามารถมีลูกได้เพียง2คน โดยการอนุมัติของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เนื่องจากผลสำรวจจำนวนประชากรที่จะทำขึ้นทุกๆ10 ปี ซึ่งพบว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรจีนนั้นอยู่ในระดับที่ช้ามากที่สุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียว ทั่วประเทศมีเด็กเกิดใหม่ในปีคศ 2020 เพียง 12 ล้านคนเท่านั้น นับเป็นการลดจำนวนลงอย่างมากนับจากปีคศ 2016 ที่มีเด็กเกิดใหม่ทั่วประเทศจำนวน 18 ล้านคน ที่จะทำให้จีนกลายเป็นสังคมที่มีผู้สูงอายุที่ใช้งบประมาณด้านสุขภาพและบริการสังคมให้สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ขาดแคลนคนหนุ่มสาวอายุที่เป็นแรงงานหลักขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และในปีคศ 2021 ผลกระทบจากมาตรการนโยบายลูกคนเดียวถูกหยิบยกกลับมาพูดถึงอีกครั้ง เมื่อแม็กกี้ แม็กเนียล นักว่ายน้ำทีมชาติแคนาดา คว้าเหรียญทองโอลิมปิก เมื่อมาดูภูมิหลังของเขาแล้วก็พบว่าเดิมทีแล้วเธอมีเชื้อสายจีนโดยกำเนิด เธอเกิดในจีนเมื่อปีคศ 2000 แต่บิดามารดาของเธอเลือกไม่เลี้ยงเธอ และนำเธอและน้องสาวไปสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า สืบเนื่องมาจากนโยบายลูกคนเดียวของทางการจีน ภายหลังนักว่ายน้ำสาวเชื้อสายจีน และน้องสาวได้รับอุปการะจากครอบครัวแม็กเนียลและย้ายถิ่นฐานไปที่แคนาดา ซึ่งเธอก็ถือสัญชาติแคนาดานับตั้งแต่นั้นมา กระทั่งมาประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกให้แคนาดา เรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงในโลกออนไลน์ ถึงสาเหตุต้นทางที่ทำให้จีนพลาดเหรียญ และมีข้อถกเถียงว่าแท้จริงแล้วเหรียญทองของแม็กเนียลควรยกให้เป็นความสำเร็จจากจีนต้นทางตามที่สื่อท้องถิ่นยกมาเอ่ยถึงหรือไม่